สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็พบกับรายการ RealReviews ที่ Dreamclinicth นะครับกับหมอทรงยศนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ แล้วก็เป็นเคสรีวิวคนไข้จริง ๆ นะครับ กับ Motiva สามร้อย ซีซีนะครับ สามหนึ่งห้า กับ สองเก้าห้า นะครับ ก็เป็นอีกไซส์ที่ต่างกัน แต่ว่าก็กลับมาได้หน้าอกคัพ C ที่เต็มนะ ได้ได้หน้าอกที่สวย่แบบธรรมชาติตามตามโจทย์เลยก็คือไม่เอาบล็อกไม่เอาใหญ่เกิน
ค่ะ ใช
เอาที่แบบพอดีตัวแล้วก็ ธรรมชาติไม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องนวดด้วยอ่าไม่ต้องนวดนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบอ๋อมันก็ทำให้เราสบายใจกับชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆเนาะอ่าแนะนำตัวเลยแล้วกันครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงค่ะ
อ่าคุณหนิงก็
ค่ะทำหน้าอกอ่าที่ Dreamclinicth ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วค่ะ
สี่ห้าเดือนแล้วเนาะครับก็เรื่องว่าเข้าที่แล้วแหละนะก็เอ่อคุณหนิงทำงานบริษัทเนาะอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็คิดว่าอยากทำหน้าอกมาระยะหนึ่ง
ใช
อ่า
่
เป็นยังไงครับเราการแต่งตัวหรือว่าการใช้ชีวิตเราไลฟ์สไตล์เป็นยังไงครับ
ค่ะคือก่อนหน้าเนี้ยหน้าอกหนิงก็มีเนื้ออยู่แล้วประมาณร้อยแปดสิบแต่คืออยากมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อืม คือ
ก็เลยตัดสินใจ
มีครับเหมือนคัพ A อะนะแต่ว่าคัพ A เนี่ยมัน่ก็ยังคือบางทีเราแต่งตัวสวยๆเราชอบแต่งตัวอะไรเงี้ยเหรอครับชอบ
ค่ะใช ใช่ค่ะ เวลาออกไปเที่ยวทะเล
คือ ไปเที่ยวอ๋อ
ใช่อยากแต่งตัวแบบสวยๆเพิ่มความมั่นใจใช่
ถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอืมแต่พอ
ค่ะ
บางทีเราก็ใส่ชุดตัวเล็กๆแต่ว่ามันไม่มีหน้าอกจะจะใส่ฟองน้ำก็ไม่ใช่มันก็บางไม่ไม่ได้ทุกชุดเนาะเห็นบอกมีชุดที่มันแบบเปิด
ใช่ ต้องการนิดนึง ค่ะ ค่ะ
เว้าลึกๆซึ่งบางที มันใส่บาดันหรือใส่ฟองน้ำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
บาง ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนแต่งตัว เป็นแฟชั่นอยู่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับงานเพราะว่าทำงานบริษัทแต่ว่าใส่ชุดฟอร์มแต่ว่าอันนี้แบบไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวการแต่งตัวเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ อยากจะให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมเป็นประมาณคัพ C
ค่ะคุณหมอ
แต่อาจจะเป็น B ปลายๆหรือ C เต็มๆอ่าแล้วแต่คนเนาะบางคนชอบแบบ
ค่ะ
C ต้นๆแบบ B ถึง C บางคนก็ชอบ C เต็มๆหรือว่าเกือบ D dog อะไรแต่ว่า D dog ครับ D dog เนี่ยมันก็จะประมาณว่าอันเนี้ยต้องต้องพิจารณานิดนึงเพราะว่าบางทีแนวทรงพริตตี้ที่จะใหญ่ๆซึ่งอันนั้นก็จะเน้นเซ็กซี่มากใส่บิกินี่โชว์ซึ่งบางคนอาจจะไม่ใช่แนวเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเคยเคยรู้สึกว่ามีหลายที่ที่เขาทำแล้วมันเป็นไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะคุณหมอเพราะว่าหนึ่งตัวเราไม่ได้อยากให้มันดูใหญ่แล้วก็เป็นบล็อกเราอะแบบอยากให้ดูธรรมชาติแต่งตัวแล้วแบบ ดูแบบอุ้ย เหมือนไม่ทำมาอะไรอย่างงี้ใช
เหมือนไม่ทำแต่ก็มี่อ่า
แต่ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
ค่ะใช่
ไม่เห็นเป็นขอบแล้วก็ดูพอดีตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ส่วนทรงองค์เอวได้อะไรอย่างงี้
เราคิดว่าทำหน้าอกแล้วมันก็จะทำให้แบบมีหุ่นที่ดีขึ้นใช่ไหมค่รับแต่งตัวได้ได้ได้มากขึ้นใช่ไหมครับอืม
ใช ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอ
อ่าก็โจทย์มาก็คืออยากให้ประมาณคัพ C ที่เต็มครับอ่าเนื้อเดิมจากคัพ
ค่ะ
A ประมาณสองร้อยแปดสิบที่มีอยู่เนี่ยมันเต็มแค่คัพ A ก็เพิ่มอีกแค่ประมาณ
ค่ะ
สองถึงสามร้อย ซีซีแต่ว่าจะเพิ่มแค่ไหนเนี่ย <laughs> ต้องมาวัดดูเนาะ เห็นบอกว่า ก่อนตัดสินใจมาทำก็เราคือดูในรีวิวแล้วก็ก็คือดูคนดูรีวิวอาจจะไม่ดีเท่ากับไปถามจากคนที่ใกล้ตัว
ใช่ค่ะก็
เป็นยังไงเราไปเจอ
ก็คือหนูอ่าพี่ที่ทำงานบริษัทเดียวกันเนี่ยค่ะพี่เขาก็มาทำที่นี่เหมือนกันเขาก็ให้ลองจับดูให้ดูแผลให้ดูอะไรโน่นนี่นั่นเราก็อุ๊ยนิ่มมากแผลสวยใช่นิ่มแล้วแผลสวยเราแบบตัดอ่าแล้วก็มาดูรีวิวของคุณหมอก็ตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอเลย
พี่ๆอะไรยังไงมา อ่า คือเราก็ดูว่าแผลสวยทรงสวยอย่างนี้ใช่ไหมครับทรงไม่เป็นบล็อก
ใช่ ค่ะธรรมชาติใช่ไม่เป็นบล็อก
คือถ้าเน้นเน้นความเป็นธรรมชาติก็คงต้องมาที่ Dreamclinicth แต่ถ้า
ค่ะ
เน้นแบบหัวใหญ่มากๆนี่อาจก็จริงๆเราก็มีเคสแบบนั้นแต่ว่าคนที่มาที่นี่จะเน้นเรื่องของความธรรมชาติจะเล็กจะใหญ่ก็
ค่ะ
ทำได้หมดนะ
ค่ะ
อาจจะเป็นคัพ B ต้นๆ B ไป B B กลางๆหรือว่า C เต็มๆหรือคัพ D ก็ก็มีนะครับแต่ว่าถึงจะใหญ่ก็ใหญ่แบบธรรมชาติถูกไหม
ค่ะ ใช
คือบาง่ทีบางที่นี่คือทำเล็กนะเล็กแล้วก็ยังเป็นบล็อกก็ยังมีนะจริงๆก็บอกว่ามีจริงๆไม่ใช่ทำเล็กแล้วจะดูธรรมชาติแต่อันเนี้ยจะเล็กจะกลางจะใหญ่ก็เน้นธรรมชาติเทคนิคเคล็ดลับก็คือวัดซิลิโคนให้พอดีตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการส่องกล้องมีการปรับทรงยืดเนื้อเนื้อนมคนเราอ่ะมันมีความรัดตัวอยู่แล้วถ้าเราคลายมันออกเรายืดเนื้อแล้วล็อกตำแหน่งให้ดีเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอย่างของหนิงมีปัญหาเรื่องของนมมันจะแฝดด้วยใช่ไหมตรงกลางเหมือน่ว่าเนื้อหลวมคือบางที่เขาอาจจะไม่ได้
ค่ะ ใช
<laughs> ไม่ได้ตรวจแล้วเจอนะแต่หมอจะตรวจตรงความความหนาของเนื้อแล้วก็ตรวจดูว่าเนื้อมันมีความไหลเข้ามาชนกันได้หรือเปล่าบางคนเนี่ยมีกระดูกที่ยุบอยู่ตรงกลางเนี่ยนมมันจะแฝดง่าย
ค่ะ ค่ะ อื
อ่า
ม
หมอจะแนะนำว่าเราอาจจะต้องมีการล็อกเนื้อหรือว่ายืดเนื้อออกเพื่อที่จะปรับไม่ให้มันนมแฝดมันติดกันเกินไปนมที่ดีเนี่ยมันต้องมีร่องร่องอยู่หนึ่งนิ้วมือครับเนาะนี่ก็คือหลังทำของเราก็ได้ร่องร่องอยู่ประมาณหนึ่งถึง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เซนนี่คือร่องที่สวย
ใช่
ไม่ใช่นมที่ติดกันนี่คือนมนมไม่ไม่ได้ไม่ได้สวยไม่ได้ธรรมชาตินะนมติดมันเรียกนมแฝดนะครับ
ค่ะ
ต้องระวังนะบางคนโดนหลอกโดนสื่อหลายที่ไปโฆษณาว่านมชิดนมติดนี่คือนมสวยจริงๆแล้วมันคือนมแฝดมันบางครั้งพอชิดเวลาถอดเนี่ยพอใส่บาร์ดันนิดเดียวมันจะรวมเป็นลูกเดียวกัน
อืม ค่ะค่ะ
ลูกเดียวกันมันก็ไม่ธรรมชาติใช่ไหมนมจริงๆมันจะต้องมีความลึกตรงตรงร่องให้ให้ความลึกที่เป็นร่องตรงกลางที่ที่สวยเนี่ยมันมันถึงจะมันถึงจะธรรมชาติเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนถอดมันจะต้องมีหนึ่งหนึ่งประมาณหนึ่งนิ้วมือนี่แหละหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนถือว่าดีสุดนะครับ
ใช่
หมอก็เลือกไซส์ตั้งแต่สอง สี่ ห้า สอง เก้า ห้าสุดท้ายก็บอกว่าขอใหญ่นิดนึง
คอใหญ่นิดนึงค่ะ
สามสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ซีซีนะครับทรงฟูลแล้วก็สอง เก้า ห้าคือเราก็ใส่ไซส์ไม่เท่ากันเอ้าเป็นเรื่องปกติมันกังวลไหมเรื่องไซส์ที่เราไม่เท่ากันเนี่ย
เอ่อเหมือน หน้าอกหน้าอกเดิมของเรามันไม่เท่ากันด้วยค่ะใช่คุณหมอประเมินมาอย่าง
มันมันไม่เท่ากันเนาะกระดูกของเราข้างซ้ายมันนูนกว่าใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นคนเป็นเรื่องปกติที่คนเรามันไม่เท่ากันซ้ายกับขวานะครับที่
ใช่ ใช่
Dreamclinicth ก็ใส่ไซส์ไม่เท่ากันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุดท้ายตอนนี้ก็เท่ากันเนาะ
เท่ากันสวยด้วย
ได้เท่ากันแล้วก็สวยแล้วก็เรื่องความเป็นบล็อกเรื่องความเป็นก้อนเนี่ยไม่มีแน่นอนถึงแม้จะคับ
ค่ะ
B หรือจะคับ C หรือจะคับ D ก็ ดูธรรมชาติแน่นอนนะครับอ่า
ค่ะ
ก็เราก็ศึกษามาสักพักแล้วก็มาปรึกษาใช่ไหมครับแล้วก็ดูจากของจริงของพี่เขาใช่ไหมครับเห็นบอกว่ากังวลเรื่องพังผืดเรื่องนมแข็งอะไรอย่างนี้ด้วยอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะคือเหมือนเราไปดูรีวิวมาแล้วเขาบอก อ่าเสริมนมเนี่ยระวังเป็นผังผืดนะเป็นนมแข็งนะ
อืมต้องนวดนู่นนี่ใช่ไหมครับต้องนวดต้องไปฉีดยาต้องทำอะไรมีนวดพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเราก็กังวลใช่ ใช่ ค่ะคุณหมอ ค่ะค่ะ
ซึ่งอันนั้นนะเทคนิคค่อนข้างเก่าแล้ว
ค่ะ
ถ้าเทคนิคใหม่ สองกล้องแล้วก็เทคนิคดีๆเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ต้องนวดเลยแต่ที่
ค่ะ
Dreamclinicth อ่ะไม่ใช่นวดเพื่อที่จะคือหลายๆที่เนี่ยหมอแค่เปิดแผลยัดซิลิโคนเข้าไปเนื้อมันตึงอาจจะอยู่ใต้หรือเหนือกล้ามเนื้อแล้วมันก็ตึงได้นะครับ
ค่ะ
เขาก็ใช้วิธีการนวดไปเพื่อที่จะหวังว่าพังผืดมันจะนิ่มลง
อื
ซึ่งมันก็เจ็บพอสมควรแล้วก็บางคนต้องเสียตังค์ไปกับค่าหมอนวด
ม ค่ะใช่
เออ บางครั้งก็นวดที่คลินิกนั่นแหละเพราะว่าการที่เขาไม่ใส่เดนเขาไม่หยุดเลือดแล้วเขาก็ไม่มีการยืดเนื้อเนี่ยแล้วก็กะว่าคนไข้ไปนวดเอาเองดีบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าที่
ค่ะ ค่ะ
Dreamclinicth เนี่ยส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่จะไม่ต้องนวดส่วนใหญ่จะไม่ต้องนวดแล้วแต่นะบางคนอาจจะต้องนวดบางครั้งเพื่อที่
ใช่ไม่ได้นวดเลย
บางคนอย่างเนื้อตึง
ค่ะ
มันก็ต้องนวดแต่ว่าเราไม่ได้นวดเพื่อที่จะลดพังผืด จำไว้ว่าที่ Dreamclinicth ไม่ได้นวดไม่จะมีแค่บางคนที่นวดหน้าอกเนาะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่มันที่นวดและเขาก็ไม่ได้นวดเพื่อที่จะลดพังผืดแต่เขานวดเพื่อที่จะปรับทรงเฉยๆอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ที่
อื ม
Dreamclinicth นะครับก็คือ
ค่ะ
ไม่ได้จำเป็นต้องนวดทุกคนเพราะอะไรครับเพราะการที่ที่ใช้เทคนิคที่ดีแล้วเนี่ยนะครับการวางซิลิโคนที่มันพอดีกับกับโพรงแล้ว
ค่ะ
แล้วยืดเนื้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับยิ่งไปนวดมากเนี่ยมันจะยิ่งหย่อนมันจะยิ่งคล้อย
อืม
มันจะยิ่งเสียทรงอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เนื้อที่ไม่เหมาะคือแต่ละคนเนี่ยสภาพเนื้อมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยเนื้อแน่นบางคนเนื้อหลวมถ้าใครเนื้อแน่นเนี่ยอาจจะต้องนวดนิดนึงแต่ถ้าใครเนื้อหลวมเนี่ยนะครับยิ่งนวดจะยิ่งพลิกครับ
ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
บางคนเนี่ยนวดจนซิลิโคนหมุนเลยืนะหมอหมอเคยเจอนะคือ
อ ม ค่ะ
มันไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรื่องนวดเนี่ยมันขึ้นกับเทคนิคการผ่าตัดแล้วผลการผ่าตัดเป็นยังไง หมอค่อยมาดูแล้วค่อยค่อยสั่งอันนั้นจะดีกว่านะครับแต่ถ้าบางที่เขาแบบโอ้ต้องนวดทุกคนก็แปลว่าเขาไม่ค่อยยืดเนื้อเนื้อเขาแน่นตลอดเขาเกิดพังผืดตลอดซึ่งก็คือการผ่าตัดที่มันไม่ค่อยดีมันก็เลยต้องนวดนะเยอะๆนะครับนั้นถ้าเทคนิคสมัยนี้ที่ซิลิโคนดีแล้วเป็นของ
ค่ะ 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 ใช
Motiva แล้ว
่
<laughs> ไม่ไม่ต้องนวดมากนะครับนะอ่าก็สรุปคนหนึ่งทำมาตอนนี้ก็
ค่ะ
สามสี่ เดือนแล้วก็ไม่ต้องนวดเลย
ใช่ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
มันก็นิ่มเหมือนตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะนี่ตั้งแต่แบบ
ใช่ไหมครับ
แรกที่ทำเลยค่ะ
เจ็บไหมอะครับเรื่องความเจ็บ
จริง ก็ช่วงแรกๆจะบอกว่าไม่เจ็บเลยมันแค่รู้สึกตึงๆแล้วก็เสียวๆนิดนึงแค่นั้นเองเลย
อืมอืมอืมก็สองสัปดาห์ก็สามารถแต่งตัวได้แล้วยุบบวมแล้วเนาะคือเทคนิคเราอะส่องกล้องแล้วมันก็ยืดเนื้อปรับทรงเนื้ออยู่แล้วนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าคนที่เนื้อแน่นๆเนี่ยหมอก็จะยืดออกแล้วก็เย็บล็อกตำแหน่งให้ดีนะครับ
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
การเย็บล็อกตำแหน่งนี่สำคัญนะคือบางที่เขาไม่ได้ทำหรอกก็แค่เปิดแผลเอายัดใส่โพรงแล้วพอเนื้อมันแน่นมันตึงมันก็จะซิลิโคนมันจะเอียงได้แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีซิลิโคนอยู่ตำแหน่งที่ดีแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วก็การดูแลก็สำคัญเนาะนัดมาหนึ่งเดือนนี้จะเจอกันสักสามครั้งสี่ครั้งอยู่ใช่ไหมครับอันนี้เจอกันบ่อยเพื่อที่จะนัดตรวจดูว่าทรงเป็นยังไงต้องนวดแบบไหนมีอักเสบน้ำคั่งหรือเปล่านะครับแผลเป็นยังไงซึ่งดีตลอดอันนี้
ค่ะใช่ช่วงเดือนแรก ค่ะ ใช่ดูแลดีมากประทับใจมากค่ะตรงนี้
อ่า โอเคก็ รีอ่าเป็น reaction เป็นจาก คนจากรอบข้างเนี่ย feedback เป็นยังไงบ้างอะครับ
คือ feedback รอบข้างคือดีมากค่ะคุณหมอคือ แบบ ทุกคนชมเลยว่าแบบธรรมชาติแล้วแบบ
จากเดิมที่แบบคัพ A
ใช
เราก็ขึ้นมาเป็น C แต่ว่า
่มาครับซี
C ที่ไม่ได้เป็นบล็อกไม่ได้โป๊ะแล้วก็พอดีตัวอ่า
ใช่เป็นธรรมชาติแบบนิ่มก็คือใครอยากลองจับคือให้เขาจับเลย เขาบอกอุ้ยนิ่มมากจนแบบน้องรอบข้างนี่จะมาทำด้วยเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็ดูเหมือนมัน มันสวยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่าดูแบบไม่ไม่ไม่เหมือนทำดูเหมือนแบบเออของจริงเนาะครับอันนี้ก็ใช้เป็นทรงกลมเนาะซิลิโคน Motiva ทรงกลมซึ่งจริงๆจะใช้ทรงกลม
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ergonomic อะไรนี่ก็สามารถมาคุยกันได้สามารถมาเลือกได้นะครับถ้าเป็นคนพอจะมีเนื้ออยู่แล้วใช้ทรงกลมก็ได้คือจริงๆไม่ใช่ว่าทรงกลมแล้วจะต้องดูเป็นบล็อกอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะทรงกลมเนี่ยมันถ้าเรามีเนื้ออยู่พอสมควรแล้วเราก็สามารถจัดเนื้อให้มันยืดได้มันก็จะดูธรรมชาติได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ การจะดูเป็นบล็อกหรือไม่เป็นบล็อกไม่ได้ขึ้นกับเลือกซิลิโคนแต่ขึ้นกับการเลือกหมอเลือกเลือกเทคนิคการผ่าตัดที่ดีอ่ะที่มันส่องกล้องที่มันยืดเนื้อที่มันปรับทรงเนี่ยมันก็สามารถทำให้ดู
ใช่ ใช่ค่ะ
slope ดูไม่เป็นบล็อกดูให้เหมือนธรรมชาติได้ไม่ว่าจะทรงกลมหยดน้ำเป็นจอยเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือหมอต้องเลือกซิลิโคนที่มันพอดีกับตัวเพราะว่าถ้าเลือกเกิน่ตัวเราจะไปเจอปัญหานมแฝดบ้างนมนมออกข้างหรือว่านมล้นว่าเป็นก้อนหรือว่านมมันผิดตำแหน่งหัวนมชี้คนละทิศจริงๆมันเป็นเรื่องที่เจอกันบ่อย
ค่ะ ใช ค่ะ
ในแต่ว่าบางครั้งเขาก็อาจปิดบังเพราะว่าหลายๆที่ก็ไม่ไม่โชว์ไม่โชว์รูปทางการแพทย์แต่ว่าถ้ามาดู
ค่ะ
RealReviews กับที่ Dreamclinicth ก็จะเป็นคนไข้จริงแล้วก็รูปถ่ายทางการแพทย์เราจะเห็นเลยว่า ทรงเราไม่ได้ดันก็สวยอยู่แล้วยิ่งเราใส่ชุดดันอีกนิดนึงมันก็จะแบบ
ใช่ค่ะ
ได้เข้าที่อ่ะเนาะแต่งตัวสวยใช่ไหมเราใส่ชุด
ใช่ค่ะ สวยเลยมั่นใจมาก
บิกินี่ก็ได้ใส่เสื้อตัวเล็กๆสายเดี่ยวอย่างนี้ก็
ค่ะ
ดูดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณหมอ
อ่าก็สุดท้ายละกันให้ ให้คุณหนิงฝากละกันว่าถ้าเรา อยากจะเสริมหน้าอกให้แบบสวยปลอดภัยเราต้องเลือกเราต้องเช็คเราต้องดูยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะฝากถึงเพื่อนๆนะคะถ้าสนใจในการทำหน้าอกค่ะก็คือต้องเลือกคุณหมอดีๆนะคะคุณหมอที่เอ่อเป็นแพทย์เชี่ยวชาญใช่
ก็เฉพาะทางเนาะแต่เพ่ราะทางก็ต้องศัลยกรรมตกแต่งครับต้อง
ใช คุณหมอ ใช่เฉพาะทาง
ต้อง ต้องเลือก อ่าถ้าจะให้ดีเช็คเว็บไซต์แพทยสภา
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเอาชื่อหมอไปเช็คถ้าที่ไหนเขาไม่ให้ชื่อนะก็ระวังไว้เลยว่า
จริง
ไม่ใช่หรอกเขาเขาไม่กล้าให้ถ้าถ้าบอกว่าไม่ถ้าไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางเขาก็จะไม่ให้ชื่อจริงกันมานะก็ต้องแบบได้ใช้ชื่อเล่นนามแฝงกันไปอะไรเงี้ยนะถ้าเขาก็หาเหตุผลมาบอก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ต่างๆนานาว่าเขาให้ชื่อไม่ได้แต่ว่าถ้าที่ไหนไม่ให้เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิคนไข้สิทธิผู้ป่วยนะเขาบอกว่าจริงๆกฎหมายบอกว่าที่สถานพยาบาลต้องบอกชื่อจริงกับของแพทย์นะให้คนไข้ได้รู้นะถ้าที่ไหนไม่บอกจริงมันผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้อง รู้ไว้ด้วยว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขอชื่อแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเราขอชื่อแล้วก็ไปเช็คในเว็บไซต์แพทยสภาเราก็จะได้มั่นใจว่าอ๋อแพทย์จบเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งจริงๆที่มาทำหน้าอกเราเนี่ยนะครับจะได้ไม่ไม่โดนหลอกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องดูรีวิวด้วยเพราะหมอแต่ละคนก็มีเทคนิคไม่เหมือนกันเนาะมีบางคนก็ช่อบทำ
ใช
อ่าสี่ร้อยใหญ่อย่างเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นถ้าใครชอบ
อ่าใช่ค่ะคุณหมอ ใช่เราชอบธรรมชาติ
ธรรมชาติพอดีตัวก็มาปรึกษาที่ดรีมคลินิกเนาะซึ่งก็จะมา
มาที่ Dreamclinicth ได้เลยค่ะ
มาลองมาลองไซส์มาวัดให้มันพอดีตัวใช่เพราะว่าจริงๆตอนปรึกษาที่นี่เราจะค่อนข้างใช้เวลานานเนาะเพราะว่าเพื่อที่จะวัดไซส์ให้มันพอดีตัวจริงๆวิเคราะห์ปัญหา
ใช่มาจับดู ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนให้ให้เหมาะเราเลือกซิลิโคนให้มันเหมาะกับปัญหาของเราแล้วจริงๆแล้วการเสริมหน้าอกไม่ใช่แค่การเลือกซิลิโคนแล้วก็ให้หมอแค่ยัดเข้าไปใส่ในโพรงแต่ว่าหมอต้องแก้ปัญหาร่างกายที่เรามีอยู่ครับซึ่ง
ใช่ ค่ะ
ปัญหาของนมทุกคนมีแต่ไม่รู้ตัว หมออาจจะไม่เจอหมอหลายคนถ้าตรวจไม่ดีก็จะไม่รู้หรอกว่ามีปัญหานมไม่เท่ากันมีปัญหากระดูกเอียงมีปัญหาเป็นนมจุกหรือว่าปัญหานมแฝดอย่างนี้คุณหญิงก็ก็มีปัญหาที่บอกว่านมเกือบแฝดเนาะเนื้อรวมแล้วก็มีปัญ่หากระดูกหน้าอกไม่เท่ากันซึ่งถ้าไม่ตรวจดีๆก็ใส่ไซส์ไหนไปก็ได้ก็จะได้นมที่ไม่เท่ากัน
ค่ะใช จริงค่ะ
ได้นมที่เอียงได้นมที่แฝดกลับมานะครับแต่ว่าอันเนี้ยหมอก็ต้องมีการยืดเนื้อจัดจัดทรงใส่ซิลิโคนที่มัน ต่างไซส์แล้วก็ปรับให้มันอยู่ตรงพอดีเนาะมันถึงจะได้หน้าอกที่สวยนิ่มแล้วก็เป็นธรรมชาติรวมกับเทคนิคการส่องกล้องนะฮะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ใส่ใส่ใส่เดนใส่ระบายสักวันสองวันเนี่ยก็จะทำให้หน้าอกสวยธรรมชาติปลอดภัย
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคก็ ลาไปก่อนสำหรับหน้าอกที่สวยๆการแต่งตัว่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้แบบลุคใหม่ที่สวยนะครับ
ใช ใช่ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ขอบคุณนะครับและติดตาม
ที่แบบ ทำให้สวยได้ขนาดนี้
<laughs>
ปลื้มมากค่ะ
ติดตาม รายการ RealReviews ที่ Dreamclinicth จากคนไข้จริงๆนะครับ เป็นประสบการณ์ดีๆจากคนไข้จริงๆ
ค่ะ
ที่ Dreamclinicth เรื่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า